เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ อันนี้เราอยู่ในเกม Survival Hero นะฮะ ผมเป็นเกม แนว MOBA Survival นะฮะ มันก็เป็นแบบ มีคนประมาณร้อยคนโดดลงไป ก็ฟาร์มของแล้วก็สู้กัน ฟาร์มของฟาร์ม creep สู้กัน เราไปดูในเกมดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลา มีกี่คนเนี่ยหกสิบคนนะ ไม่ถึงร้อยนะ เออ ตรงไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกันนะฮะ ไปลุยลูก มีคนลงกับเราเยอะอยู่นะ ประมาณกี่คนวันนี้ห้าคน โอ้ย ร่อนยากอยู่นะ ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน นักเรียนอะไรใช้กันนะ โอ้ยาฟื้นฟูหมดแล้ว เกาะตีไวมาใช้ก่อนเกมว่องกัน เรื่องมันของมาว่า ใช้แบบอันนี้ไว้เป็นไม้หวานฮะ เฮ้ยมีกระทะ มี เกาะไม่ได้เลย เรายังไม่มีกุญแจเอากระทะแทนเนี่ยกระทะน่าจะดีกว่า เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยเราตามเปิดด้วย ในกระเป๋าก็มีสองช่อง ไม่ค่อยมีอะไรเลยอะ เลเวลยังเลเวลสองอยู่เลย ขออาวุธดีๆหน่อย ฟาร์มก่อน สตันนะพุ่งทุบ ตีคลิปก็จะได้ของ drop ด้วยนะได้ยามากับกางเกงแต่ว่า ต้องเพิ่มป้องกันทั้งคู่นะทั้งเวททั้งกายภาพเราแต่เรา มีแล้ว เออ เรายังไม่โซนยังไม่ขึ้นนะ ของเรายังไม่ค่อยมีเลยเราฟาร์มอะไรเลย เราต้องเข้าโซน เพิ่ม damage ละ เล่นแบบสายตีนะ เราไม่ได้เล่นแบบแท้ง เราต้องหาอาวุธใหม่ก่อนอาวุธนี่เราหนึ่งกระทะแล้วตีใครก็ได้ damage เบามากร้อยหกสิบกว่า คิดตกกระตาแล้วเนี่ย ดูกัน โจมตี เอส พี เอามาใช้ก่อนดีกว่า เรายังไม่สู้แล้วเราไปหาอาวุธก่อนสู้ไม่ไหวอะตอนนี้ นี่มีแล้ว เพิ่มโจมตีด้วย โอเคเพิ่มโจมตีเราไม่เอาป้องกันนะเราสายโจมตีเลยเฮ้ย เฮ้ยคน หายแล้วชิบหายแล้วหนีกันเรายังสู้ไม่ได้ฮะ โอ้ย เดินมาคนละโอ้ยมันตามมันตาม มาดิฮะ มันหนีไปคิวก่อน ให้ดาบ โอ้ยล็อกโอ้โหจบแล้วมันไม่มี เอ้ย คิวกันคิวกัน ขายขายขายก็มาอย่างฮะอ้าวเรียบร้อย แห้งห้าวอย่าห้าว มาปักหวานไว้ เกือบแห้ง ต้องฮิวก่อนเจอคนอีก เกียร์คีบอะ ฮิวแป๊บ เสียดายเรายังไม่มีดาบเรายังเก็บไม่ได้อะ ต้องซื้อก่อน หาความ อืม มันมีรูนด้วยนะแบบใส่รูนเหมือน อาร์ วี พวกเนี้ย แต่ว่าเป็น อาร์ วี เหมือน L พวกนี้แต่ว่า ต้องซื้อ สองพัน เหรียญ เหรียญทองในเกมนะ แต่ก็ต้องเอารูนก่อนแหละไม่พบอะไรทั้งนั้นโอ้โหจบแล้วยูเซอร์ มันมีใครวะ เอ้ยยังไม่มีคนฟาร์ม ธนูดีสุดธนูดีธนูไม่ดีว่ะตรงนี้ อื เฮ้ยเวทอันนั้นไม่ใช่อาวุธเราอัพละ เวทสายฟ้านะฮะ เอาเพิ่มความเร็วการโจมตี เฮ้ยคน มาดิฮะก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับอย่าห้าว อย่าห้าวอย่าห้าว โจมตีกับเอานี่ดีกว่า สายฟ้านี่แรงนะสายฟ้าเนี่ย พยายามใช้เฮ้ย เก็บแบบว่าเอานี่ดีกว่า ก็เหมือนกันนี่หว่า เริ่มหลอนๆเอ้ยเพิ่มแล้ว เฮ้ย หน้าไม้ด้วย กิ้งกับ กับดักเหรอ สายฟ้าด้วย ขวานี่มันเราแบบแทงนะมันแบบค่อนข้างถึก มีอะไรบ้างเนี่ย อืมเอาโจมตีกับชี้เลย จะใส่ฟ้ามันบางเอาถึกเอาให้มันแบบไม่มีต้านอะไรอย่างเงี้ย เพิ่มคีฟโจมตี เราเน้นสายโจมตีดีกว่า มันจะมีใครอยู่แถวนี้เลยเอาฮีบ เขาไป บวกกันแถวไหนวะ อุ้ยของเทพของเทพ อุ้ยของเทพเอาฟูแล้วตอนนี้ แต่ damage สายฟ้ามันเบาเบา ธนู drop เต็มเลย ไม่นั่นมีคนมีคนมีคน อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน ใช่ป่าวะ ใช่แหละคนอ่ะเออ เขาหนีแล้วเขาหนีแล้วเขาสู้เราไม่ได้ เรียบร้อยแตก เจ็บอยู่นะเนี่ย วาไปเนี่ยเมื่อกี้เห็นมีของอยู่ เพิ่มระยะมองเห็นสุดยอด ยาฟื้นฟู ให้เอายามาตัวเราเนี่ย เราไม่มีกุญแจ เอาวอลไปเอาไอ้ดรอปเลย วงยังไม่บีบไม่เป็นไรได้อยู่ เกิดเจอคนแถวนี้ด้วย เฮ้ยคน วิ่งหนีขวาน เราต้องเว้นระยะห่างมันสู้เขาไม่ได้ เฮ้ยสองคนเลยมีปืนด้วย อย่าของผมอย่ายุ่ง อย่ายุ่งอย่ายุ่งไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วหนุ่มไปไหนแล้วคนไทยด้วยวาร์ปมาสิครับก็มาสิครับ เฮ้ยขวาน เฮ้ยอะไรน่ะ วงบีบ ฮิวก่อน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 จะตายนะโอ้เรียบร้อยตายวง เรียบร้อยเลย ที่สี่โอ้โหโง่ น่าเข้าเลย โอ้ยจบแล้ว ตายแบบ เป็นไงบ้างครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็โหลดมาเล่นกันได้นะครับผม บ๊ายบาย